ครับสวัสดีครับถอยเข้าอีกนิดนึงพี่ อ่ะตัวนี้ Isuzu D-Max นะอันนี้แปลงหน้า MU-X มา ครับคันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วเปลี่ยนจากไขกุญแจเป็นระบบ Push Start นะติดปุ่ม Push Start ให้ด้านซ้ายคอพวงมาลัยเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็เดี๋ยวนี้ MU-X อีกคันหนึ่งเดี๋ยวกำลังจะทำครับตัวนี้ก็จะเปลี่ยนจากไขกุญแจเป็นระบบ Push Start เหมือนกันเดี๋ยวไปดูคันนู้น ตัวนี้เป็น Isuzu MU-X นะครับตัวนี้เปลี่ยนจากไขกุญแจเป็นระบบ Push Start นะครับตัวนี้เราติดตั้งปุ่ม Push Start เข้าไปแล้วรูกุญแจตรงนี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับไม่มีที่ให้ไขกุญแจแล้วตัวปุ่ม Push Start เนี่ยเราจะใส่เข้าไปในช่องเดิมของรถนะครับอยู่ด้านซ้ายของพวงมาลัยนะก็จะอยู่ตรงซ้ายตรงนี้เลย ครับ ในชุดก็จะมีแอปพลิเคชันแบบนี้ติดตั้งในโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับสามารถใช้โทรศัพท์สตาร์ทเครื่องล็อกรถคลายล็อกรถนะกดจากโทรศัพท์ได้เลยมีรีโมทแบบนี้ให้ด้วย2ตัวนะครับสามารถใช้โทรศัพท์หรือใช้รีโมทล็อกรถก็ได้สตาร์ทเครื่องจากรีโมทหรือโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ในส่วนของตัวปุ่ม Push Start นะครับตัวนี้ติดตั้งเข้าไปในช่องด้านซ้ายของพวงมาลัยวิธีใช้งานนะถ้าลูกค้าจะ สตาร์ทเครื่องยนต์นะ สตาร์ทเครื่องยนต์ทุกครั้งต้องเหยียบเบรกก่อนกดปุ่ม Push Start 1ครั้งแล้วก็ปล่อยเลย เขาจะอัตโนมัติสตาร์ทให้เลยนะครับไม่ต้องกดค้างไว้เหยียบเบรกกดปล่อยได้เลย นะครับ ในระหว่างนี้เดินทางนะครับเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่เปิดแอร์อยู่มีผู้โดยสารอยู่ในรถนะเดินทางเอารีโมทออกมาด้วย แวะทำธุระเอารีโมทออกมากดล็อกได้ครับ ใช้รีโมทกดล็อกหรือใช้โทรศัพท์กดล็อกก็ได้นะครับใช้สลับกันได้เลยใช้รีโมทกดล็อกไว้ใช้โทรศัพท์กดคลายล็อกก็ได้นะ เสร็จแล้วจะขึ้นไปขับรถนะครับกดคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปขับได้เลยเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่แบบนี้ขึ้นมาขับได้เลยทันทีไม่ต้องสตาร์ทใหม่ จะดับเครื่องยนต์นะครับเหยียบเบรกกดหนึ่งครั้ง เป็นการดับเครื่องยนต์ ปุ่ม Push Start นะครับถ้าเราจะเปิดวิทยุชาร์จโทรศัพท์เปิดสัญญาณไฟ ACC แต่เราไม่ต้องการสตาร์ทเครื่องไม่ต้องเหยียบเบรกนะกดเลย ถ้าเราไม่ได้เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start เข้าไปเลยกดครั้งที่1เป็น ACC ครับ เป็นสัญญาณ ACC วิทยุเปิดได้ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับกดไปอีกครั้งครับเป็นสัญญาณไฟ on ไฟหน้าปัดเปิด standby เครื่องยนต์ทุกอย่างพร้อมหมดแต่ไม่สตาร์ทครับเปิดไฟอย่างเดียวนะถ้าเราจะสตาร์ทต้องเหยียบเบรกด้วยนะครับกดอีกครั้งก็จะปิด เขาจะวนเลยกดครั้งที่1เปิดครั้งที่2เปิดครั้งที่3ปิดนะครับ ตัวรีโมทก็มีแบบนี้2ตัวนะเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ